วันที่ แปด เครื่องปรุงมหัศจรรย์ จิตใจที่สำนึกรู้คุณย่อมมีแต่ความพึงใจไม่รู้จบ วิลเลียม จอห์น คาเมรอน นักหนังสือพิมพ์และนักธุรกิจ การขอบคุณอาหารก่อนกินเป็นธรรมเนียมที่มีมาเป็นพันๆปีแล้ว ย้อนหลังไปได้ถึงชาวอียิปต์โบราณโน่น ด้วยชีวิตอันเร่งรัดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ คนส่วนใหญ่แทบไม่ใส่ใจการขอบคุณอาหาร แต่การกระทำง่ายๆก่อนการกินและการดื่มเช่นนี้ เป็นโอกาสดีๆที่นำมาใช้ในการสำนึกรู้คุณ ซึ่งจะเพิ่มความมหัศจรรย์ในชีวิตคุณเป็นทวีคูณ ลองนึกถึงเวลาที่คุณหิวจนแสบไส้ คงจำได้ว่าคุณแทบจะคิดอะไรไม่ออก ทำอะไรไม่ได้เหมือนปกติ ร่างกายรู้สึกอ่อนแรง อาจถึงกับตัวสั่น จิตใจไม่สงบ และความรู้สึกก็ดิ่งฮวบ อาการทั้งหมดนี้อาจเกิดขึ้นได้หลังการไม่ได้กินอาหารแค่เพียงไม่กี่ชั่วโมง คุณต้องการอาหารเพื่อมีชีวิตอยู่ เพื่อคิด และเพื่อรู้สึกดี ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่ต้องสำนึกรู้คุณอาหาร เพื่อให้สำนึกรู้คุณอาหารมากยิ่งขึ้น ใช้เวลาสักนิด คิดถึงผู้คนที่ทำให้คุณมีอาหารกิน เพื่อให้คุณได้กินผักผลไม้สด ผู้ปลูกต้องเพาะพันธุ์และทนุบำรุงผลไม้และผักเหล่านั้น โดยการรดน้ำเป็นประจำ คอยดูแลเป็นเวลาหลายๆเดือน จนพร้อมจะเก็บผลผลิตได้ จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของคนที่มีหน้าที่เก็บผักผลไม้ ผู้นำมาบรรจุภัณฑ์ และผู้นำไปจำหน่าย ยังมีผู้คนในแวดวงขนส่งที่ต้องขับรถเป็นระยะทางไกลๆทั้งวันทั้งคืน ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันด้วยความกลมเกลียว เพื่อให้มั่นใจว่าผลไม้และผักทั้งหมดได้รับการส่งตรงถึงบ้าน และหากินได้ตลอดปี คิดถึงผู้เลี้ยงสัตว์เพื่อขายเนื้อ ชาวประมง เจ้าของฟาร์มผลิตภัณฑ์นม ผู้ปลูกกาแฟและใบชา และบริษัทบรรจุภัณฑ์อาหารทุกแห่ง ซึ่งต่างทำงานกันอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อย เพื่อผลิตอาหารให้เรากิน การผลิตอาหารของโลกคือการร่วมมือร่วมใจกัน อันน่าตื่นตาตื่นใจ และเกิดขึ้นทุกวัน เป็นเรื่องที่ไม่อาจหยั่งถึงได้เลยว่า ทั้งหมดนี้มีจำนวนผู้คนที่เกี่ยวข้องมากมายขนาดไหน ในการทำให้การจัดส่งอาหารและเครื่องดื่มไปยังร้านอาหาร ภัตตาคาร ซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านกาแฟ เครื่องบิน โรงเรียน โรงพยาบาล และทุกๆบ้านในโลกนี้ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง อาหารคือของกำนัล เป็นของกำนัลจากธรรมชาติ เพราะจะไม่มีอะไรให้เรากินเลย หากธรรมชาติไม่จัดสรรดิน ธาตุอาหาร และน้ำ เพื่อการปลูกและทนุบำรุงอาหาร ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีอาหาร พืชผัก สัตว์ หรือชีวิตมนุษย์ เราใช้น้ำปรุงอาหาร ปลูก และทนุบำรุงอาหาร ดูแลรักษาสวน ใช้ในห้องน้ำ หล่อเลี้ยงยานยนต์ทุกคัน เกื้อหนุนโรงพยาบาล อุตสาหกรรมเชื้อเพลิง เหมืองแร่ และอุตสาหกรรมการผลิต ทำให้การขนส่งเกิดขึ้นได้ สร้างถนนหนทาง ผลิตเสื้อผ้าและสินค้าอุปโภคบริโภค ตลอดจนอุปกรณ์เครื่องใช้ทุกอย่างบนผืนโลกนี้ ทำพลาสติก แก้ว และโลหะ ทำยารักษาโรคเพื่อช่วยชีวิตและสร้างบ้านของเรา อาหารอื่นๆ และโครงสร้างอื่นๆ น้ำยังทำให้ร่างกายของเราสดชื่น น้ำ น้ำ น้ำอันยอดเยี่ยม หากมีสิ่งมหัศจรรย์บนผืนโลก ก็จะอยู่ในน้ำนั่นแหละ ลอเรน ไอส์ลีย์ นักมนุษยวิทยาและนักเขียนเรื่องวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ ถ้าไม่มีอาหารและน้ำ เราจะอยู่ที่ไหนกันได้นะ ที่แน่ๆคือเราคงไม่ได้อยู่ตรงนี้ ครอบครัวและมิตรสหายของเราคงไม่มีใครอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เราคงไม่มีวันนี้หรือแม้แต่พรุ่งนี้ แต่นี่เราอยู่บนผืนโลกอันงดงามด้วยกัน ใช้ชีวิตด้วยความท้าทายและรื่นรมยินดี เพราะของกำนัลอย่างอาหารและน้ำจากธรรมชาติ การกล่าวคำมหัศจรรย์ง่ายๆอย่างขอบคุณก่อนกินอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มใด คือการแสดงการยอมรับและการสำนึกรู้คุณในปาฏิหาริย์ของอาหารและน้ำ เรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็คือว่า เวลาคุณสำนึกรู้คุณอาหารและน้ำไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตคุณเท่านั้น การสำนึกรู้คุณของคุณยังส่งผลต่อเสบียงของโลก ถ้ามีคนจำนวนเพียงพอรู้สึกสำนึกรู้คุณอาหารและน้ำ ก็จะไปช่วยผู้คนที่อดอยากและขาดแคลนได้จริงๆ โดยกฎแห่งแรงดึงดูดและกฎแห่งแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยาของนิวตัน แรงกิริยาของการสำนึกรู้คุณจำนวนมหาศาลต้องทำให้เกิดแรงปฏิกิริยาจำนวนมหาศาลเท่าเทียมกัน ซึ่งจะไปเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของการขาดแคลนอาหารและน้ำสำหรับทุกคนบนผืนโลก การสำนึกรู้คุณอาหารและน้ำจะทำให้ความมหัศจรรย์ดำเนินอยู่ในชีวิตของคุณ และจะถักทอเส้นใยสีทองงดงามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่มีค่าสำหรับคุณ ทุกสิ่งที่คุณรักและทุกสิ่งที่คุณฝันถึง ในยุคโบราณ ผู้คนเชื่อกันว่าที่พวกเขาสรรเสริญอาหารและน้ำโดยการสำนึกรู้คุณ จะช่วยทำให้อะไรก็ตามที่เขากำลังสรรเสริญนั้นบริสุทธิ์ขึ้น และเมื่อคุณมองดูทฤษฎีและการค้นพบต่างๆ ที่กลศาสตร์ควอนตัมก่อกำเนิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ อย่างเช่น ผลของผู้สังเกต คนโบราณก็น่าจะถูกต้องอย่างยิ่ง ผลของผู้สังเกตในกลศาสตร์ควอนตัมบ่งถึงการเปลี่ยนแปลงที่แรงกิริยาของการสังเกตทำให้เกิดขึ้นกับสิ่งใดก็ตามที่กำลังถูกสังเกต ลองนึกภาพสิ การเพ่งการสำนึกรู้คุณไปที่อาหารและเครื่องดื่มได้เปลี่ยนโครงสร้างทางพลังงานของอาหารและเครื่องดื่มนั้น และทำให้บริสุทธิ์เพื่อให้ทุกสิ่งที่คุณบริโภคได้ผลสูงสุดต่อสุขภาพอันสมบูรณ์ของร่างกายไม่ใช่หรือ หนทางหนึ่งในการพบความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณอาหารและเครื่องดื่มในทันทีทันใดก็คือการได้ลิ้มรสอาหารหรือเครื่องดื่มจริงๆ เวลาคุณได้ลิ้มรสอาหารหรือเครื่องดื่มและถูกปาก คุณก็กำลังชื่นชอบอาหารหรือเครื่องดื่มนั้น หรือเรียกได้ว่ากำลังสำนึกรู้คุณ จะทดลองกันดูก็ได้ คราวหน้าระหว่างที่กำลังกินอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม เมื่อตักเข้าปากหนึ่งคำ ให้ใส่ใจกับรสชาติของอาหารในปาก หรือรสชาติของเครื่องดื่มก่อนจะกลืนลงคอ คุณจะพบว่าเมื่อคุณเพ่งที่อาหารหรือเครื่องดื่มในปากและลิ้มรส รสชาติต่างๆจะกระจายตัวออกมา เมื่อคุณไม่ได้เพ่งความใส่ใจ รสชาติก็จะอ่อนลงอย่างน่าแปลกใจ นี่คือพลังแห่งการใส่ใจและการสำนึกรู้คุณของคุณ ซึ่งทำให้รสชาติดีขึ้น ก่อนจะกินหรือดื่มอะไรในวันนี้ ไม่ว่าคุณกำลังจะกินอาหารเป็นมื้อ ผลไม้ชิ้นหนึ่ง หรือของขบเคี้ยว หรือกำลังจะดื่มเครื่องดื่มใดๆ รวมทั้งน้ำเปล่าด้วย ใช้เวลาสักนิดในการพิจารณาสิ่งที่กินหรือดื่ม แล้วกล่าวคำมหัศจรรย์ในใจ หรือกล่าวดังๆก็ได้ว่า ขอบคุณ และถ้าทำได้ ตักขึ้นมาลิ้มรสจริงๆสักคำหนึ่ง ซึ่งไม่เพียงจะเพิ่มความเพลิดเพลินในการกิน ยังช่วยให้คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณมากขึ้นไปอีก คุณอาจจะลองทำแบบที่ฉันทำบ้างก็ได้ ซึ่งช่วยให้ฉันยิ่งรู้สึกสำนึกรู้คุณขึ้นอีกมาก เวลากล่าวคำมหัศจรรย์ ฉันจะโบกนิ้วไปมาเหนืออาหารหรือเครื่องดื่ม ราวกับกำลังจะโรยละอองมหัศจรรย์ลงไป และนึกจินตนาการว่าละอองมหัศจรรย์ได้ไปทำให้ทุกสิ่งที่มันสัมผัสสะอาดบริสุทธิ์ขึ้นทันใด การทำเช่นนี้ช่วยให้ฉันรู้สึกจริงๆว่าการสำนึกรู้คุณคือเครื่องปรุงมหัศจรรย์ และต้องการเติมลงในทุกสิ่งที่ฉันกินและดื่ม ถ้าคิดว่าจะได้ผลมากกว่า คุณอาจนึกจินตนาการว่าคุณมีกระปุกใส่ละอองมหัศจรรย์อยู่ในมือก็ได้ และกำลังโรยละอองมหัศจรรย์ออกจากกระปุกทั่วจานอาหารก่อนกิน และทุกเครื่องดื่มที่จะดื่ม หากเวลาใดในระหว่างวัน คุณเกิดลืมกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณก่อนกินอาหารหรือดื่มอะไรก็ตาม ทันทีที่นึกได้ให้หลับตา นึกย้อนไปถึงเวลาที่คุณลืม นึกภาพตนเองในช่วงก่อนกินหรือดื่มสักไม่กี่วินาที แล้วกล่าวคำมหัศจรรย์นั้น ถ้าคุณลืมที่จะขอบคุณอาหารหรือเครื่องดื่มหลายครั้งแล้วในวันนั้น ก็ให้ปฏิบัติซ้ำเช่นเดียวกันนี้ในวันพรุ่งนี้ คุณพลาดการสร้างการสำนึกรู้คุณวันเดียวก็ไม่ได้นะ เพราะความฝันของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ การสำนึกรู้คุณสิ่งธรรมดาธรรมดาในชีวิต อย่างอาหารหรือน้ำ เป็นการแสดงการสำนึกรู้คุณที่ลึกล้ำที่สุดอย่างหนึ่ง และเมื่อคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณได้ถึงระดับแล้ว คุณจะพบว่าความมหัศจรรย์บังเกิดขึ้น ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขแปด เครื่องปรุงมหัศจรรย์ หนึ่ง คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต โดยทำรายการสิ่งดีๆสิบอย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบ ให้กล่าวว่า ขอบคุณ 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 และสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สอง ก่อนกินหรือดื่มอะไรในวันนี้ ให้หยุดพิจารณาสิ่งที่คุณกำลังจะกินหรือดื่ม แล้วกล่าวคำมหัศจรรย์ในใจ หรือกล่าวดังๆก็ได้ว่า ขอบคุณ ถ้าต้องการ คุณอาจโรยละอองมหัศจรรย์ลงในอาหารและเครื่องดื่มของคุณก็ได้ สาม ก่อนหลับไปในคืนนี้ ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้